ค่าสัมบูรณ์นะครับ ตรงกับศัพท์ภาษาอังกฤษว่า absolute นะสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือส่วนของเส้นตรงที่เขียนในแนวดิ่งนะครับ ขนานกันนะยาวเท่ากันนะครับ ส่วนของเส้นตรง ถ้าพูดถึงค่าสัมบูรณ์ก็คือการพูดถึงค่าสัมบูรณ์ของจำนวน ซึ่งจำนวนที่ว่านี้อาจจะอยู่ในรูปของตัวแปรนะครับ อย่างเช่นถ้า a เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆนะเป็นสมาชิกของจำนวนจริงใดๆ R นี้ก็ย่อมาจาก real number นะครับ คือจำนวนจริงนะครับ ทีนี้ถ้าเราเขียนอย่างนี้นะเวลาอ่านเราก็จะอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของ a หรือค่าสัมบูรณ์ของจำนวน a นั่นเองนะเวลาอ่านนะครับ ความหมายก็คือค่าสัมบูรณ์ของ a เนี่ยจะมีความหมายอยู่2นัยยะ นัยยะแรกนะครับนะก็จะเท่ากับ a นะกรณีที่ a จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 อันนี้คือนัยยะที่ 1 ส่วนความหมายอีกนัยยะหนึ่งก็คือจะมีค่าเท่ากับลบ a นะกรณีที่ a เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 0ถ้าเราดูความหมายตรงนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างครับ อย่างเช่นค่าสัมบูรณ์ของลบ3จะเห็นว่าจำนวนที่เขียนในสัญลักษณ์นี่ก็คือลบ3ใช่ไหมครับนะซึ่งลบ3นี่น้อยกว่า0นะดังนั้นจึงมีค่าเท่ากับลบแล้วก็ลบ3โดยหลักการของจำนวนแล้วลบลบ3ก็จะมีค่าเท่ากับ3นะครับ หรือค่าสัมบูรณ์ของ3อย่างนี้ จะเห็นว่า3ที่เราเขียนจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0ดังนั้นก็จะเท่ากับ3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ3อย่างนี้เลยนะครับ จากข้อสังเกตตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นของจำนวนลบหรือของจำนวนบวก ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนบวกเสมอ คือจะมากกว่าหรือเท่ากับ0อยู่นั่นเองนะคือผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นบวกเสมอนะครับ ถ้าไม่ใช่จำนวนเต็มลบเต็มบวกถ้าเป็นเศษส่วนเช่น ค่าสัมบูรณ์ของ1ส่วน2ก็จะเข้าเงื่อนไขว่า1ส่วน2เนี่ย มากกว่า0ถูกไหมครับ1ส่วน2ตรงนี้ มากกว่า0ดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะ ก็จะเท่ากับ1ส่วน2หรือเศษ1ส่วน2ค่าสัมบูรณ์ของลบเศษ1ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ จำนวนที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์เป็นลบ คือน้อยกว่า0ก็จะมีค่าเท่ากับลบ ของจำนวนนั้นใช่ไหมครับนั่นก็คือลบแล้วก็ลบเศษ1ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะ ถ้าเราตั้งข้อสังเกตนะไม่ว่าจะเป็นเศษส่วน ที่เป็นบวกหรือเป็นลบผลที่ได้ จะเป็นบวกเสมอใช่ไหมครับเหมือนกันกับจำนวนเต็มบวก หรือถ้าเป็นทศนิยมก็เช่นเดียวกันนะครับทศนิยมเช่น 0.4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.4 นะครับ หรือถ้าเป็นลบ 0.4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.4 เช่นเดียวกันนะ ทีนี้เราจะไปดูการแก้ โจทย์ที่เกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์นะครับ ตัวอย่างโจทย์สมการที่เกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์ก็อย่างเช่น ค่าสัมบูรณ์ของ a บวก2เท่ากับ 10นะครับ a บวก2เท่ากับ10นะ ถ้าเราพิจารณานะครับ a บวก2เนี่ย เขียนในรูปค่าสัมบูรณ์ใช่ไหมครับตรงนี้ ค่าที่ได้ของตรงนี้นะจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ซึ่งโดยสมการนี้คือให้เท่ากับ10ใช่ไหมครับดังนั้นสมการนี้จะหาคำตอบได้ นะ แต่ถ้าเราพิจารณาส่วนนี้แล้วนะ คือค่าสัมบูรณ์ของ a บวก2เนี่ย มีค่าเป็นลบ จะหาคำตอบไม่ได้นะครับอย่างเช่นถ้าบอกว่าเป็นลบ10อย่างเงี้ย จะหาคำตอบของสมการนี้ไม่ได้ คือจะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง เพราะว่าค่าสัมบูรณ์ของ จำนวนใดๆจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เท่านั้น นะครับ ดูโจทย์ที่ให้มานี้มีคำตอบทีนี้เราก็พิจารณา ก็จะได้ว่า กรณีที่1นะครับ กรณี1ก็คือ กรณีที่ a บวก2มากกว่าเท่ากับ0กรณีนี้นะครับก็จะได้ว่า ค่าสัมบูรณ์ของ a บวก2เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ a บวก2ก็จะเป็นผลให้ a บวก2นี้เท่ากับ10นะครับ ก็แก้สมการออกมา ดังนั้นก็จะได้ว่า a ของเรามีค่าเท่ากับ8นะ อันนี้คือกรณี1นะความหมายแรกเป็นคำตอบที่1นะครับ ต่อไปกรณี2 กรณี2ก็คือ กรณีที่ a บวก2ตัวนี้น้อยกว่า0ครับ ในตอนต้นก็คือให้มากกว่า ทีนี้มาน้อยกว่า โดยความหมายของบทนิยามนะครับ ก็จะได้ว่าค่าสัมบูรณ์ของ a บวก2เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ถ้าน้อยกว่า0ต้องมีเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ ลบแล้วก็วงเล็บ a บวก2จากนั้นเราก็จะได้ว่า ลบวงเล็บ a บวก2เนี่ย ก็จะเท่ากับ10ก็แก้สมการนะครับ เอาลบคูณตลอดก็จะได้ว่า a บวก2เท่ากับลบ10นะครับ จากนั้นก็แก้ออกมาได้เป็น a มีค่าเท่ากับลบ12ก็จะได้คำตอบอีก1คำตอบนะคำตอบที่ได้ตอนนี้ก็จะมี1คือ a เท่ากับ8 2คือ a เท่ากับลบ12เราจะได้คำตอบอยู่2คำตอบนะครับถ้าเราไปตรวจคำตอบดูนะ a เป็น8ถูกไหมครับตรวจคำตอบ8บวก2เป็น10ก็จะได้ว่าค่าสัมบูรณ์ของ10ก็มีค่าเท่ากับ10ก็ถูกต้องถูกไหมครับ หรือถ้า a ของเราเป็นลบ12เราตอบคำตอบ เราตรวจคำตอบดูนะครับถ้าเป็นลบ12ทีนี้ก็จะออกมาเป็นลบ12บวก2อยู่ในค่าสัมบูรณ์ใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับลบ12บวก2ก็จะมีค่าเท่ากับลบ10ซึ่งค่าสัมบูรณ์ของลบ10ก็มีค่าคือ10นั่นเองนะก็จะเท่ากัน ก็คือประโยคยังคงเป็นจริงอยู่ ดังนั้นคำตอบของค่าสัมบูรณ์ในโจทย์ตัวอย่างที่1นี้ก็จะมีคำตอบอยู่2คำตอบนะคำตอบแรกคือ8ส่วนอีกคำตอบหนึ่งคือลบ12นะอันนี้คือการพิจารณาแยกเป็นส่วนๆนะครับ อันนี้คือส่วนที่1กรณี1ส่วน2กรณี2เราสามารถพิจารณาไปพร้อมๆกันอย่างนี้เลยก็ได้นะครับเอาโจทย์มานะครับตรงนี้ค่าสัมบูรณ์คือ a บวก2นะครับเท่ากับ10นะจะเขียนเอาอย่างนี้นะครับเป็น a บวก2จะได้คือ10ใช่ไหมครับ อีกอันนึงก็คือ a บวก2จะได้คือลบ10นะครับ เขียนอย่างนี้นะครับ ใส่ลูกศรแทนเครื่องหมาย ใช้ลูกศรนะครับ จากนั้นเราก็ ลบ2ออกไปตลอดนะครับ พอลบออกไป ก็จะได้เป็น a ของเราตรงนี้ a ของเราตรงนี้ก็จะเป็น 8 ส่วน a ด้านนี้ก็จะเป็นลบ12เราก็จะได้ค่า a อยู่2ค่าคือ8กับลบ12อันนี้คือการพิจารณา ทั้ง2กรณีไปพร้อมๆกันนะครับก็จะได้คำตอบออกมา ที่ต้องใส่ลูกศรก็เพราะว่าถ้าเราไปใส่เครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ เนี่ยเท่ากับ ตรงนี้ใส่เท่ากับ จะเห็นว่า a เนี่ยจะเท่ากับ8แล้วก็ a เท่ากับลบ12คือ a จะเป็น2ค่าในเวลาเดียวกันซึ่งมันจะขัดแย้งนะครับในหลักการเขียนดังนั้นครูจึงใช้ลูกศรนะครับตรงนี้ ใช้ลูกศรแทน เพื่อไม่ให้ขัดแย้งกันในการเขียน สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับก็จะได้ a ของเราเนี่ย มีค่าคือเท่ากับ8อีกค่าหนึ่งก็คือลบ12นั่นเองเป็นคำตอบนะครับ ก็ลองพิจารณาดู